พี่เก่งเล่นเกมกับเกม Black Desert ออนไลน์ปี 2565 เควสแมกนูส เควสที่ 11 นะครับ คลิปนี้นะครับก็เราก็ต้องมาคุยกับ วูจูเหมือนเดิมนะ แล้วก็วูจูเนี่ยก็บอกว่า มีใครคนหนึ่งเนี่ยอยู่ใต้ดินนะครับ ซึ่ง คนที่อยู่ใต้ดินเนี่ยก็คือโจบาตีนะครับ ซึ่งพอเราลงไปแล้วเนี่ยโจบาตีเนี่ยมันก็กำลังเดินหาของอะไรบางอย่างอยู่ พอเราตกมามันก็ตกใจนะแบบเหมือนเราจะหล่นมาใส่ทับมัน มันก็โมโห มันก็เลยบอกว่า ถ้าให้เป็นการชดใช้ก็ ช่วยไปหาตัวตุ่นที่ขโมยกระเป๋าตังค์มันไปหน่อยนะครับ เราก็ไปรับ quest แล้วก็ ไปหาตัวตุ่นนะ ตัวตุ่นก็คือไอ้ตัวเหมือนควันๆเนี่ยนะครับ มันอยู่ใต้ดิน เราต้องเอา เขาเรียกว่าอะไร เราต้องตีมันนะ ตีควัน มันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจ ก็ตีไปสักระยะหนึ่งนะครับ ไอ้ตัวตุ่นที่เป็นเป้าหมายเนี่ยมันจะอยู่ท้ายท้ายเลย มันจะขึ้นเป็นเป้าหมายมาให้เรา แล้วก็ตีมัน พอตีเสร็จเขาก็มาคุยกับโจบาตี แล้วก็ ไปคุยกับ แสงไฟนะครับ ซึ่งแสงไฟเนี่ยก็ จะมีข้อความที่ทิ้งท้ายให้เป็นปริศนาไว้ เป็นปี อะไรนะ 275 นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปไขปริศนาใน ต่อไปนะครับ เหมือนกับทิ้งท้ายไว้ให้มีเรื่องที่ ต้องตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ คุยกับแมว คุยกับภูตดำนะครับ แล้วก็กลับไปหาวูจูเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สวัสดีครับ